สวัสดีครับผมพบกับ ECUSHOP อ่างทองครับ วันนี้เราพามาดูคันเร่งไฟฟ้า Boost Speed Next นะครับจาก ECUSHOP จะดูว่ามีฟังก์ชันใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ติดตั้งง่ายขนาดไหนครับ ลองไปดูกันครับ ขั้นแรกนะครับ ถอดคันเร่งไฟฟ้าเก่าของรถออกก่อนนะครับ ต่อมาแล้วก็ใส่คันเร่งไฟฟ้า Boost Speed Next เข้าไปครับผมไม่ต้องตัดต่อสายนะครับปลั๊กตรงรุ่นเสียบได้เลย ติดตั้งเสร็จแล้วหาที่ติดรีโมทครับผม แล้วก็โหลดแอปครับ พร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าใช้งานยังไงครับ อันนี้มี 14 ระดับนะครับ ไล่ไปเลยตั้งแต่ 1 2 3 4 5ยิ่งเยอะยิ่งไว ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือจะเป็นระดับที่ 10 11 12 13 14 มา สุดที่ 14 ก็เป็นตัว E ครับกดอีกทีก็ดับเป็น 0เป็นรถเดิม อันนี้เราก็บวกลบปกติ เราจะกดที่นู่นก็ได้หรือในนี้ก็ได้ แล้วก็มีโหมด อันนี้คือโหมดความเร็วที่เราใช้กัน 14 ระดับนี่แหละ แล้วก็อันนี้ Eco โหมดประหยัด ก็คือมัน limit คันเร่งได้ ว่าจะให้เท่าไหร่ ถ้าจะใช้ก็ on อย่างนี้ ถ้าไม่ใช้ก็ off แค่นั้น อันนี้กันลื่นนะครับกันลื่นก็เอาไว้ตอนฝนตกหรือว่าอีกที่เขาเรียกกันอีกแบบนึงก็โหมดปิดควัน ก็ limit ได้ จะให้มันเร่งได้เท่าไหร่ สมมุติว่าเราตั้งไว้แค่นี้ เหยียบยังไงมันก็จะอยู่แค่นี้นะครับ เวลาเลิกใช้เราก็กดปิดอย่างนี้ อันนี้การขโมย พี่ก็ใส่รหัส 4 ตัว สมมติก่อนนะ อันนี้ผมสมมติ0นะ0 4ครั้งปุ๊บ กดยืนยันอีกครั้งครับ ตอนนี้ก็คือล็อกปุ๊บ มันก็จะปิดแอปไป ตอนนี้รถก็จะเร่งไม่ขึ้นแล้วเนี่ยมันก็คือมันสตาร์ทได้แหละ แต่ว่ามันเร่งไม่ได้ เวลาจะใช้ก็คือว่ามันต้องเข้าแอปใหม่ก็คือเปิดเข้ามาปุ๊บ มันจะเด้งมาเลยหน้าแรกเลยก็คือให้เราใส่รหัสก่อน พอเราใส่0 4ตัวปุ๊บมันก็ปลดล็อก อย่างนี้ นี่แล้วก็โหมดเดินหอบอันนี้ครับที่มาใหม่ก็เป็น Rumble ตัวนี้ กดเข้ามาปุ๊บมันจะมีอันนี้เป็น template แบบเสียงให้มี3อัน3แบบเราต้อง on ก่อน รถก็จะเริ่มหอบ นี่3แบบอันนี้คือที่เซตมาแล้ว จากโรงงาน ว่าชอบแบบไหน แต่สมมติลูกค้าอยากตั้งเป็นแบบที่ตัวเองชอบเงี้ยกดรูปเฟืองเนี่ยแล้วก็กดโอเคปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนไอ้จุดเขียวๆเนี่ยครับเลื่อนไปอยากได้เร็วก็เลื่อนมาทางนี้ทาง fast ทางนี้ก็อันนี้ก็ช้าหน่อย อยากให้มันแบบเหยียบยาวเหยียบสั้นเงี้ยก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปตามจุด อันนี้เป็น เนี่ย เราชอบ เนี่ยมันก็จะสั้นหน่อยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือน้ำหนักคันเร่งนะครับถ้าเรา ยิงบวกปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนเรากระแทกคันเร่งคือเครื่องมันจะเร่งหนัก ช่วงที่มันหอบถ้าเราชอบแบบนิ่มๆมันก็ลดลงมา มันก็จะแบบ นิ่มลงแต่ถ้าน้อยเกินไปเนี่ยมันจะไม่หอบ อันนี้ก็คือ delay rumble start ก็คือว่ามันจะกลับมาหอบว่าถ้าเราตั้งไว้เยอะเวลาเราเหยียบคันเร่งไปปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าพอเราขับออกไปเนี่ยแล้วเราจอดไฟแดงปุ๊บเนี่ย สมมุติเราขับเล่นรถเร่งเป็นปกติอย่างนี้จอดไฟแดงปุ๊บเราปล่อยคันเร่งเนี่ย มันจะช้ากว่ามันจะกลับมาหอบใหม่ ถ้าเราตั้งเยอะ ทีนี้ถ้าเราตั้งสุดเลยไอ้ลดไปให้หมดเลยให้ delay มันน้อยมันจะเหลือประมาณ4วิ4วิได้สมมุติเราเร่งออกตัวไปแล้วปุ๊บมันจะหายหอบแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง มันก็จะกลับมาหอบเหมือนเดิม เนี่ยนะมันก็จะเริ่มไหวแต่ถ้าเราลากไปอย่างนี้มันก็เลยเริ่มช้า นี่เวลาเลิกใช้ก็กดตัวนี้ มันก็จะหยุด นะคือว่าถ้าใช้ก็อย่างนี้ใช้ถ้าเราจะให้มันหอบเนี่ยเราก็ปิดแอปเลยก็ได้ครับ สมมุติว่าปิดแอปไปแล้วมันก็จะอยู่กับเราอย่างเงี้ย